สถานที่หนึ่งในสถานที่ถ่ายทำเรื่องนิทานพันดาว
ปิดอุ่นแล้ว กูรู้แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเที่ยวได้ไหม
พี่จี
โอ้โห อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี พิเศษครับพี่จี้
พิเศษยังไงคะคุณเจน
วันนี้ข้าพเจ้าได้ค้นพบ
เป็นข้าพเจ้าด้วยว่ะ
เออข้าพเจ้าได้ค้นพบ
พบอะไรคะ
อยากจะบอกว่าถ้าพี่จี้รู้พี่จี้ต้องกรี๊ด
ขอคิดก่อนได้ไหม
ค้นพบสถานที่หนึ่งในสถานที่ถ่ายทำเรื่อง
เรื่อง
นิทานพันดาว
อ้าวจริงเหรอ
ก็เลยจะพาพี่จี้มาตามรอยนิทานพันดาวกัน
โอ้ยดีใจแบบใช่ไหมเพราะว่าถ้าเรามาเชียงใหม่ช่วงเนี้ยเราก็ต้องนึกถึงซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวไง
ถูกต้องซึ่งสถานที่นี้อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้านะที่ไหนตรงนี้เลยจ้า
อยู่ร้านอะไรคะกูเจน
คาราเมโล
คาราเมโลเป็น
ซึ่งโหจะบอกว่าพิกัดเนี่ยอยู่ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ตและสนามบินมากมันนิดเดียว
ไกลมากค่ะคุณผู้ชมไกลมากมาก
ขับมาปุ๊บแยกหายาแล้วเลี้ยวซ้ายอีกประมาณไม่กี่ร้อยเมตรถึงแล้ว
แล้วอยากรู้ว่าในถึงถึงร้านคาราเมโลเนี่ยในร้านเนี่ยมันมีซีนไหนบ้างไง
อ่าอยากรู้ใช่ไหม
ใช่จริงๆอยากรู้มากๆ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเจจะพาพี่จี้ไปดูซีนต่างๆที่เกิดขึ้นภายในร้านคาราเมโลนะครับ
ไปค่ะไปแล้ว
จะบอกว่าเป็นซีนที่ครูเทียนและตูน
ทำไมคะ
มาคุยกัน
เปิดอกคุยกันว่าแบบเหมือนกับว่าอารมณ์แบบเพื่อนแบบมีค้างคาใจแบบ
ใจเออ
มันอัดอั้นอ่ะมันอยากจะระบายออกเงี้ยเหรอ
เออ
โอ้
อดใจไม่ไหวแล้วใช่ไหมไปดูกันแล้วก็ไปจี้
ยไม่ไหวแล้วไปแล้วค่ะ
แด่เพื่อนรักกลายเป็นครูดอยสมใจงงอะเด้กินแล้วสุขภาพดีนะจ๊ะ
สุขภาพดีจริงป่ะมึง
อะไรของมึง
เปล่า
ไอ้ตุนแล้ว กูรู้แล้ว เฮ้ย มานี่
เฮ้ยก่อนกูกลับกูขอเซลฟี่กับมึงสักรูปดิ
นี่
มึงไอตูนอย่าเสือกลงโพสต์นะ
กูรู้แล้วนะ
ไปละ ถ้าเพื่อนๆถามอ่ะ
กูบอกว่ามึงอะติดผู้ชายเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยปลื้มปริ่มมากได้ตามรอยอ่ะนิทานพันดาว
เออนี่ไง ตำแหน่งสุดท้ายของวันนี้คือตำแหน่งนี้
ตำแหน่งที่ครูเทียน search หาข้อมูลที่จะแบบว่าการทำว่าว
อ้า
จะไปสอนให้นักเรียนโอ้
กันทำว่าวเออทำว่าวนะ
เก็บทุก พวกเราก็เก็บทุกเม็ดเลยอ่ะ
ตำแหน่งนี้เลยครับฟินที่สุดใครมาก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะจ๊ะเอ่
ใช
อคุณเสียน search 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 ใหญ่เลย
search search นะโอ้ยลดมากเลยอ่ะก็
แล้ววันนี้เราก็ไปหลายจุด
ใช่
จุดแรกที่เราไปก็คือ การนวดเท้านวดสปา
สปาเท้า
เป็นไงล่ะคะซีนนี้
ใช่ตูนกับครูเทียนนวดสปาเท้ากัน
ก็แบบนะก็พูดไปก็คิดถึง ซีนคุณเทียไอ คุณภูผาถอดเสื้อ
ใช่ แซ่บมาก แล้วก็
เป็นไง
รถแดงในตำนานมาส่ง
เออเป็นไงแล้วบอกว่าเดี๋ยวตูเนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกเพื่อนว่ามึงอะติดผู้ชาย
ใช่ไหม ติดผู้ชายอ้าย ลอยมากแฮชแท็กติดผู้ชา
เออเลิศมาก
ย อื ม
แล้วก็ซีนกำแพงเมืองเนาะ
ใช่สิงกำแพงเมืองอีกวิ่งวิ่งวิ่ง
ต้องไปที่ท่าแพนะจ๊ะ
ถูกต้องนะคะ
เราสองคนไปเช็คอินแล้วคุณไปเช็คอินกันหรือยัง่
ใช สุดท้ายนี้นะต้องขอขอบคุณ
อืม
I'm at
คาราเมลโล
Caramelo
สถานที่ทุกคนจะต้องมาเช็คอิน นิทานพันดาวที่เจียงใหม
เจ้านะค่ะ
ซึ่งจะบอกเลยว่าอื้อหือไม่เฉพาะสถานที่ดีแล้ว อาหารที่นี่อร่อยมาก
อร่อยมากเธอ
ระหว่างเราถ่ายทำไปนะครับ เราก็
ก็แบบ เปรมปรีสโมสรมากโอ
อร่อยมาก จะบอกว่าอื้อหือทั้งเบเกอรี่แล้วก็น้ำที่นี่อร่อยจริงๆ
้ เครื่องดื่มอร่อยมาก
แนะนำให้มานะครับ
ใช่ค่ะ
นิทานพันดาว มันเป็นอะไรที่ฟินของเราสองคนมาก
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะได้ดูอีกแล้ว อี พี หก
นะครับ และเราก็จะไปดู อี พี หก พร้อมๆกับคนดูและ React ไปด้วยกันนะคร
ใช่ค่ะ
ับ ฝากเที่ยวได้ไหมพี่จี้
พี่จ
อี พีพิเศษนี้ตามรอยนิทานพันดา
ี พันดา ว
ว
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด Subscribe
กด Subscribe
ให้เที่ยวได้ไหมพี่จีที่ช่อง
จี
The Jen Studio
Jen Studio
ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นนิทานที่เก่าเกิดตาเดือดังเหมือนเดิม
แต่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 